สวัสดีครับ แฟนๆทุกคนนะครับ พบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ 3 คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลกที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ เริ่มกันที่เที่ยงคืนตรงฟุตบอลซูเปอร์เรทันของสวีเดนเขานะครับอันดับ 14 ออกไกรครับเปิดบ้านพบอันดับ 2 รองจากฝูงเดเกอร์ฟอร์นะครับออกไกรชนะ 1 แพ้ 4 จาก 5 นัดล่าสุดครับส่วนเดเกอร์ฟอร์ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะเดเกฟอร์เป็นรองครับชนะเกมเดียวเสมอไป 1 และแพ้ออกไกลถึง 3 นัดนะครับตัวผู้เล่นครับออกไกลวันนี้ใช้โอลิเวอร์สตานิซิชครับแอนตันอันเดรสันและไอตันอัลเมดานะครับส่วนเดเกฟอร์ครับมีดานิเอลยาเนฟสกี้เซบาสเตียนโอเซนและมาคุสอัสวาลนะครับ คู่นี้เดเกฟอร์บุกไปแค่ชนะเท่านั้นเองแฟนๆเฮทันทีครับประตูเดียวก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบ ซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าออกไกลชัดเจนนะครับฟอร์มหลังนี่ร้อนแรงมากๆวันนี้บุกไป 1 ประตูกับ 3 แต้มน่าจะพอเบียดออกมาได้มองทีมเยือนครับเดเกฟอร์ครับไปต่อกันที่ตี 2ตรงครับฟุตบอลกัลโช่เซเรบีอิตาลีอันดับ 5 โฟรซิโนเน่พบกับจ่าฝูงและแชมป์อย่างเบเนเวนโตนะครับโฟรซิโนเน่ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับส่วนเบเนเวนโตของฟิลิปโปอินซากิชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 head to head เกมหลังสุดนะครับเบเนเวนโตชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้โฟรซิโนเน่ไปนัดเดียวนะเรียกว่าข่มกันอยู่เล็กๆสำหรับทีมเยือนนะครับดูเจ้าถิ่นครับโฟรซิโนเน่วันนี้ใช้ลูก้าครานิชครับนิโคลัสฮาสและเฟเดริโกดิโอนิซีนะครับส่วนเบเนเวนโตมีเฟเดริโกบาบ้าครับมาโกซาลและศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขากาเบรียเล่มอนชินีนะครับคู่นี้เบเนเวนโตบุกไปเสมอไหลสุดหนึ่งข้างถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตาม 3 แต้มพร้อมรอยยิ้มแฟนๆนี่เต็มปากแน่นอนซึ่งดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นชัดเจนนะครับบุกมาวันนี้เต็มที่จะได้มองว่าไม่น่าถึงแพ้และมุมชนะเบียดเบียด 1-0 2-1 แบบนี้เยอะกว่าเจ้าถิ่นชัดเจนเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับเบเนเวนโตครับ ปิดท้ายตี 2:45 นาทีกัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับอันดับ 6 เอซีมิลานพบอันดับ 2 รองจากฝูงอตาลันตานะครับมิลานตั้งแต่รีสตาร์ทมา 9 นัดชนะ 7 เสมอ 2 นะครับมีทีมเดียวที่ฟอร์มโหดกว่าเขาก็คือคู่แข่งของเขาวันนี้แหละอตาลันตา 10 นัดที่รีสตาร์ทชนะ 8 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครนะครับการเจอกันโดยตรงคู่นี้ 5 เกมหลังสุดอตาลันตาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้มิลานไป 2 เกมนะดูปีศาจแดงดำครับวันนี้ใช้ซิมงเคียครับฮาคานชคาโนลูนะครับและอันเต้เรบิชส่วนอตาลันตามีราฟาเอลโตลอยครับตรงกลางเป็นมาริโอปาซาลิชและดูวันซาปาต้าเป็นกองหน้าตัวเป้าคู่นี้อตาลันตาบุกมาที่ซานซิโร่บังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮลั่นๆเลยแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งนับดูแล้วคู่นี้โอกาสออกเสมอมีสูงมิลานช่วงหลังเองเนี่ยแพ้ยากมากและเป็นทีมที่ในแนวรุกนี่ทำประตูกันได้หลายต่อหลายคนคือเอาง่ายๆว่าฟอร์มใกล้กับอตาลันตาสุดๆนะเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วโอกาสเสมอมีสูงนะให้มองไปที่เจ้าถิ่นครับ AC มิลานครับ สรุป 3 ทีมจะนำความเป้าครับคือวันศุกร์แบบนี้นะครับเดเกฟอร์เบเนเวนโตและ AC มิลานนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ลงไปถึงกลุ่มแหลหน้าจอแอปไปได้เลยนะวันนี้จะนำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ